ปกติแล้วโน้ตบุ๊กอาจจะมีพอร์ต USB ที่ให้มากับตัวเครื่องเนี่ย 1-3 พอร์ตนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะใช้พอร์ต USB ในคราวเดียวกันพร้อมๆกันมากกว่า 3 พอร์ต เราจะทำอย่างไรนะครับ บางทีเราต้องการจะต่อแฟลชไดรฟ์ต้องการที่จะต่ออุปกรณ์ภายนอก เช่นที่เก็บข้อมูล ไมค์หรือหูฟังนะครับ เรามีวิธีในการเชื่อมต่อ USB เข้ากับโน้ตบุ๊กในคราวเดียวกันครั้งละมากๆ โดยใช้อุปกรณ์นี้ครับ
เราก็จะมีตัวช่วยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น USB Hub นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 7 พอร์ตนะครับ สามารถจะต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันถึง 7 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ วิธีการใช้เนี่ยเราก็ต้องต่อสายอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อเสียบกับไฟบ้านนะครับ เสร็จแล้วเรานำสาย USB นะครับ เสียบเข้ากับช่อง USB ของโน้ตบุ๊กนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำอุปกรณ์อื่นๆมาเสียบเพื่อใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น thumb drive นะครับ เสียบได้พร้อมๆกันหลายๆตัวนะครับ จะเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอกนะครับ หรืออุปกรณ์เชื่อมต่ออื่นๆนะครับ สามารถเสียบได้ 7 อันด้วยกันนะครับ